พี่เอาเอามาแล้วพี่น้องนี่มาตัดมันมาตัดเอาหวีออก ยายก็จะทำในแบบแบบของยายนี่แหละ
เอาตาจะทำ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ได้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวเบิ้งได้เบิ้งได้อืออือ อืมได้อยู่ จะช้ำไหมบุตรว่า ช้ำ
ได้ไหมยัง
ไม่เล็กมาเลย คนเลย ก็มีดงอๆนะบัน ได้
ได้ไหม
นี่ได้ละหวีนึงนี่นี่อ่ะ
เออยายก็เอาไปกินเนี่ยเอาไว้ให้ยายอ้อยหวีเดียวพอ
ที่ โอ้บ้าหรือไง
เอ้าไม่บ้า
เออเอาไว้เถอะเอาไว้กินใส่บาตรหรือหยาดพกอะไรก็ว่าไป
ไม่ได้เคยใส่อ่ะ
เอ้า <laughs> ไอ้นี่ยังไง
เดี๋ยวก็ไปแจกเขาหมด
แกก็เกลียดสิคะที่เป็นไรคะ
ยายก็เอาไปกินดิตัดแล้ว
ทำไมไม่ทิ่มอย่างนี้
นะเอา
เนี่ยทิ่มเนี่ย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาข้างล่างก่อนไง
เนี่ย
เขาถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ถ่ายคลิป
ยายจะเข้ากล้องใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่อยากเข้า
อยากเข้า
ไม่รู้
มาฉีกแล้วนี่โอ้ยสวยมากเลยอะ ยายสวย สักกี่นาทีแล้ววะนะ สวยยายลูกสวย
เออเออแทงข้างบน
มันมันติดลูกก็สิยาย
อืม
ติดลูก ขวางโลกไหมหนู ทำขวางโลกไหมยาย โอ้ถนัดเลยยาย โอ้แม่พ่อพ่อ เออออกมาแล้ว นี่ได้มาอีกหวีหนึ่ง สวยๆ อุ้ยแม่กู ตั้งหลายหวี โอ้อันนี้มากินทั้งหมดนะยายเนาะ เสื้อหนูยางกล้วยติดหมดแล้ว โอเคโอ้ยโอ้ย โอ้อันนี้ยานี่โอ้รู้แต่กันแล้ว โอ้